Hi everyone, my name is Monty. Today we are going to tell the my story. My story is my favorite food. My name is Monty. But you can call me Top. I am 14 years old. I am happy. I love Thai food. Chat at Somtam and firelight. I can cook food. I sometimes cook with my m o m for dinner. I always cook firelight. My favorite is chicken leg curry. อายไลน์สไปซี่ฟอร์มเคอรี่เพสอายไลน์สวีทฟอร์มปาล์มชูการ์เดอะอินเกเดียนโฟร์เดอะรีซิปไฟล์แฮนเล็ดแกมออปชิเกนทีแฮนเล็ดแกมออปเอ็กแพนโคโค้นท์มิวเคอรี่เพสไวซ์ สำหรับมื้อเช้าในตอนเช้าฉันมีไข่เจียวสำหรับอาหารเช้าจากนั้นฉันมีไข่ดาวสำหรับมื้อเย็นและสำหรับมื้อเย็นฉันมีซุปบะหมี่และฉันอยากจะบอกทุกคนว่าเราทานกล้วยหนึ่งอันต่อวันเพราะมันช่วยยึดฟูให้แข็งแรง